สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องเอกสายหมุนนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับในวันนี้ก็มี 420 เข้ามาใหม่ 1 ลำนะครับ ตอนแรกอ่ะผมว่าจะปล่อย ใน ราคาที่ หมื่นต้นๆนะครับ แต่ว่าลำเนี้ยก็คือ เป๊ะ มากๆนะครับ ผมเอามาแก้ไข ลำเนี้ยผมก็จัดมากับเพื่อนๆใน FC ของผมเองนะครับ ซึ่ง ร้อนเงินนะฮะอยากจะได้เงินไปใช้จ่าย ก็เลยมาคุยกับผมว่าอยากจะปล่อยลำนี้นะครับ ตอนนี้ก็ผมก็เลย ซื้อมาคือผมซื้อตัดมาเลยนะครับสำหรับลำนี้ก็ Devil 420 ก็คือ ไม่ได้ใช้ไม่ได้เป็น 380 นะครับ เป็น 420 เลย เบสยาวหางยาวเลยนะครับลำนี้ แต่ทีนี้ผมว่าเมื่อคืนนะผมก็นั่งทำนั่งแกะนั่งเกาแต่ผมไม่ได้ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ผมก็แก้ปัญหาหลายอย่างนะครับสำหรับลำนี้ก็ในส่วนของหางเนี่ยผมก็ หาลูกปืนที่มันใส่แล้วมันฟิตรูพอดีนะครับ เพราะว่าตอนแรกที่ผมบินขึ้นมาเนี่ยหางมันจะดัง ดังแบบเหมือนมันคอนๆนิดนึง ผมก็เลยแก้เปลี่ยนลูกปืนใหม่ก็จบนะครับ นิ่งกริบนะครับ เสียงก็ผมบินแล้วล่ะบินเรียบร้อยแล้ว นะครับ แล้วก็บิน 3D เมื่อสักครู่แล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็เลยมาทำรีวิวให้เพื่อนๆได้ดู ลำเนี้ยตอนแรกผมว่าจะปล่อย ตอนนี้ด้วยความที่ว่าผมบินแล้ว ผมหลงรักมันเลยนะฮะ ผมก็เลยตัดสินใจไม่ขายละ ผมจะเอาไว้บินโปรโมทให้เพื่อนๆได้ดูดีกว่านะครับ กับ 420 ลำนี้ ลำนี้ผมก็ เปลี่ยน canopy ใหม่ เบิกใหม่เลยนะครับ ซึ่ง เอามาจากใน kit เลย ก็เป็นของใหม่ไม่มีรอยแม้แต่นิดเดียวนะครับ แล้วก็สั่งขาสกีมารอละเป็นของก๊อบบินนะครับ ขาสกีมันจะเป็นแบบโหลดเตี้ยนะครับ เป็นแบบโหลดเตี้ยแบบว่าเป็นแนวสปอร์ต ซึ่งจะให้ความโฉบเฉี่ยวสวยงามมากขึ้นกว่าขาสกีเดิมนะครับ ขาสกีแบบนี้ แล้วก็ ลำนี้ เดี๋ยวมาดูชุดไฟกันเลยนะครับ อันนี้ผมมารีวิวให้เพื่อนๆยั่วน้ำลายเล่นๆนะฮะ <laughs> ถ้าใครที่อยากได้ 420 ก็ ตอนนี้ ลำนี้ผมตัดมาแล้วผมจะเอาไว้บินโปรโมทดีกว่าผมไม่ปล่อยละนะฮะ เอามาบินโปรโมทให้เพื่อนๆได้ดูนะฮะว่าฮอตัวเนี้ย คือผมไม่ได้ทำรีวิวอย่างเงี้ยมานานแล้วนะครับซึ่งตอนนู้นก็น่าจะประมาณปีที่แล้วแล้วมั้ง นานมากนะครับผมก็เลยมาทำรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูดีกว่านะครับ ลำนี้ผมเอามาแปะกล่อง Beast X ของผมเลยนะครับ V3 ซึ่ง อาการกล่องตัวเนี้ยผมบอกเลยว่าเข้ามือผมมากๆถ้าเทียบกับ K-Bar เนี่ยก็คือ ยังไม่เข้ามือเท่าไหร่นะครับเนี่ยมอเตอร์ยังอุ่นๆอยู่เลยนะครับผมบินมาแล้ว แล้วชอบใครชอบมันนะครับมันไม่ได้หมายความว่ากล่อง Beast X จะดีกว่ากล่องมินิ K-Bar น้ำเงินหรือ K-Bar เหลืองนะครับคือเป็นความชอบ ส่วนบุคคลนะครับหลายคนก็อาจจะบอกว่ากล่อง K-Bar อาการดีกว่ากล่อง Beast X นะครับ บางคนก็บอกกล่อง Beast X อาการดีกว่ากล่อง K-Bar แต่ว่าเดี๋ยวผมจะอธิบายคร่าวๆให้เพื่อนได้ฟังตรงนี้ต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับ สำหรับความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ กล่อง Beast X เนี่ย มันให้ความแม่นยำที่ ติดนิ้วเลยนะฮะคือเราจะโยกเดินหน้าถอยหลังปุ๊บปั๊บเนี่ยหางปุ๊บปั๊บเนี่ยคืออาการมันไวนะครับแต่ก็ต้องบวกกับ ชุดไฟ servo ที่แม่นยำ แล้วก็เป็นดิจิตอล แต่ส่วนมากก็จะเป็นพวก KST 215 การ์ด JX Servo เนี่ยคือจบนะครับถ้าเราไปใช้ servo ที่มันถูกๆมันก็อาจจะไม่ match กับกล่องตัวนี้สักเท่าไหร่นะครับแต่ผมก็เลยเลือกมาใช้ พวกการ์ดหรือ JX Servo นะครับหรือไม่ก็ KST 215 ทีนี้เดี๋ยวมาดู กล่อง K-Bar เนี่ยอาการที่ผมเคยบินนะครับ มันจะออกหน่วงๆ ช้าๆเนิบๆแต่ว่ามันจะเหมาะกับคนที่เป็นมือใหม่นะครับคนที่เป็นมือใหม่เนี่ยเวลาที่บิน ก็ต้องการที่อะไรที่ไม่ต้องแบบตามนิ้วมากนะครับคือให้มันมีตัวช่วยนิดนึง ให้มันหน่วงๆหนึบๆให้มันแบบว่า ให้มันช้าๆหน่อย นะครับเผื่อจะแก้ไขสถานการณ์อะไรได้ทันนะครับสำหรับกล่อง K-Bar มันนุ่มมัน soft นะครับประมาณอย่างนั้นก็คล้ายๆกับ กล่อง มิกาโด V-Bar คล้ายๆกันนะครับ แต่ถ้าใครที่เล่นแบบหนักหน่วงดุดันนะครับแบบ hardcore นะครับก็ส่วนใหญ่จะมาเลือก Beast X กันเพราะว่า Beast X เนี่ย คือมันตามนิ้วหมดเลยนะครับนิ้วคือจะไปทางไหนนี่คือแบบมันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บตามนิ้วหมดเลยคือถ้าเราหลงก็คือร่วงเลยนะฮะแต่ถ้าเราไม่หลงก็คือ ก็ดีไปนะครับคือมันจะมีข้อดีและข้อเสีย แต่ว่าเมื่อก่อนน่ะ กล่อง Beast X ตัวเนี้ย คือถ้าเป็นเบิกใหม่นะถ้าเป็นตัวเวอร์ชัน3อ่ะตอนนี้มันมีเวอร์ชัน4เวอร์ชัน5 5 plus ก็เล่นได้อยู่แต่ว่าในส่วนของพารามิเตอร์มันก็จะมีฟังก์ชันในการเซตเนี่ยคือเยอะมากขึ้นนะครับลูกเล่นมันก็จะเยอะมากขึ้นแต่ว่าตัวเวอร์ชัน3เนี่ยมันก็จะเดิมๆนะครับเซตง่ายอะไรง่ายแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่า พัด V5 เนี่ยมันจะเซตยากกว่าตัว V3 ไม่ใช่นะครับแต่เมนูมันจะสลับกันแค่บางเมนูเท่านั้นเอง อ่ะเดี๋ยวทีนี้ เดี๋ยวมาดู ชุดไฟลำนี้นะครับ มอเตอร์เนี่ย 1000 kV นะครับของ ALZ Speed Hobby Wing 60 นะครับ Platinum V4 ตัวเนี้ยตอนนี้ราคา 2,000 กว่าบาทแล้วนะครับ สำหรับ Speed ตัวนี้ กันหางนี่สุดยอดนะครับ KT 565 นะครับ ตัวสีแดงๆแบบนี้เลยนะครับ ของสุดยอดของ servo กันหางเลยนะฮะKT 565 นะครับ แต่ว่าอาจจะมีสุดยอดกว่านี้ก็มีนะฮะตรงนี้คือ มันเหนือฟ้าก็ยังมีฟ้านะครับ แต่ว่าชุดไฟแบบนี้ก็คือจบนะครับ แล้วก็มา servo ยกพีเป็น JX Servo นะครับ ชุด head นะครับเป็นไฟบาเลสนะครับ มีตัวประคองแล้วก็มี grip base ที่เป็นอลูแล้วก็มี arm ตัวนี้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะแยกเป็น 2 ชิ้นนะครับ นี่ชิ้นหนึ่งนี่ชิ้นหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น center hub นะครับ main shaft มันจะค่อนข้างที่จะอันใหญ่นะครับ แล้วก็มีตัว collar ล็อกอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ตัว collar ก็จะมีเป็นรอยๆเป็นธรรมดานะครับ ของมือสองก็ต้องมีกันบ้างนะครับ แล้วก็ ส่วนตัวข้างในเนี่ยก็จะมีตัว ลอกสายพานด้วยนะครับ ลอกสายพานก็จะทำหน้าที่ ดันสายพานให้ตึงตลอดเวลาทำให้ สายพานมันไม่ไปสีกับขอบนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยผมเอามาแก้ไขในส่วนของบูมกับตัวนี้นะครับ ผมได้เจาะรู ตรงนี้เพื่อใส่น็อตเบอร์ 3 ยึดนะครับ ทั้งสองข้างนะครับ เนี่ยครับ เพราะฉะนั้น บูมหางเนี่ย มันไม่มีกระดิกเลยนะฮะเนี่ยครับ ไม่มีกระดิกเลย ก็คือแน่นปักเลยนะฮะก็คือไม่มีขยับไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับสองตัวเนี่ยทำหน้าที่ยึด ให้บูมเนี่ยมันไม่ขยับ ปกติแล้วมันจะมีน็อตตัวสีขาวอยู่ในกล่อง Beast X ตัวนี้ดันไว้อยู่นะครับ ก็จะ แต่ว่ามันยังไม่เพียงพอนะครับ ผมก็เลยต้องยึด นี่ผมเอามาแก้ไขแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวขาสกีเนี่ย เดี๋ยวในคลิปหน้านะครับ หล่อแน่นอน ขาสกีจะเป็นแบบว่า เป็นแบบโหลดเตี้ยนะครับ เป็นของ Goblin 380อ่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเรามาชม ลำเนี้ยหงายท้องตีลังกากันเลยนะครับ เดี๋ยวจะบินให้เพื่อนๆได้ดู ถ้าใครที่สนใจอยากได้ Devil 420 นะครับ ดูคลิปนี้แล้วก็ตัดสินใจอีกทีนะครับ ถ้าใครที่จะเล่น 380 เพิ่มเงินนิดหน่อยมาเล่น 420 ดีกว่านะครับ เพราะว่ามันให้อาการฮอใหญ่ แต่ว่ามันใช้แบตเท่าเดิมนะครับ มอเตอร์เท่าเดิม แต่ว่าตัวรอก สายพานตรงข้างล่าง main gear เนี่ย มันจะมีจานที่ใหญ่ขึ้น มีฟันเยอะมากขึ้นนะครับ บวกกับตัวนี้ก็ต้อง match กับของมันด้วยนะครับ เราต้องเปลี่ยนด้วย อ่ะ เดี๋ยวไปบินกันเลยดีกว่านะครับ กับ Devil 420 ลำนี้ นะครับ 3D หงายท้องตีลังกานะครับ ไปฟังเสียงเบสอันดุดันละกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ canopy แล้วก็บินให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ เสียบแบตนะครับ รอเซตตัวนะครับ แล้วเราก็ใส่ canopy เข้าไป เซตตัวแล้วนะครับ ก็ใส่ไปเลย เดี๋ยวไปฟังเสียงเบสอันดุดันเร้าใจกันเลยนะครับ รอบ normal ตั้งไว้ที่ประมาณ 70 นะครับ แรงนิดนึงนะครับ หญ้าสูงนิดนึงนะฮะ เสียงเบสดังมากมากเลยนะ เสียงเบส สุดยอด เป็นยังไงกันบ้างครับกับ Devil 420 ลำนี้นะครับ หัวใจผมยังเต้นแรงอยู่เลยยังแบบว่าตึกตักตึกตักตึกตักอยู่เลยนะฮะ ผมไม่ได้บิน 420 แบบ 3D มานานมาก แล้วก็ ที่สำคัญก็คือแบตของผมเนี่ย <laughs> มันบวมด้วย มันบวมเลยนะฮะ เนี่ยครับบวม แต่ว่าเดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวก็คงน่าจะหดลงนะครับ เพราะว่าแบตอันนี้คือเขาก็แถมมาให้ด้วยนะครับ ดูจากท่าทางแล้วน่าจะไม่ค่อยได้บินบ่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอามากระตุ้น แต่ว่าก็คง จะต้องซื้อเพิ่มอีก1ก้อนนะครับสำหรับแบต 1,800 ก้อนนี้ 6 เซลล์นะครับ เดี๋ยวขาสกีจะเปลี่ยนใหม่นะครับ ก็ ในเรื่องของพีท ในเรื่องของ ยังไม่ค่อยเข้ามือเท่าไหร่ ไฟนี้จะเป็นไฟแรกเดี๋ยวที่ผมบินเนี่ยผมจะ ต้องปรับนะครับ ปรับในส่วนของพีท ด้วยนะครับ อาจจะต้อง ลดน้อยลงกว่านี้นิดนึง เพราะว่า แต่ว่ามันก็พีทอันนี้น่าจะผมตั้งไว้อยู่ที่ประมาณ10นะครับ อาจจะต้องเหลือ9แล้วนะฮะ แล้วก็ อาจจะต้องลดรอบลงมาอีกหน่อยนึง เมื่อกี้ตอนแรกๆที่ผมบินอ่ะรอบแรงมากนะครับ อันนี้ผมลดลงมาแล้วนะ เหลือประมาณ77แต่เดี๋ยวผมจะลดเหลือ75นะครับ เพราะว่าผม ต้องการความซอฟต์ในการเข้าท่าแต่ละท่า นะครับ แต่ว่าสำหรับลำนี้ ตอบโจทย์ นะครับ ผม ร้อยเนี่ยผมให้ ในเรื่องของการบินเนี่ยก็คือผมให้ประมาณ99ถึง95นะครับ ซึ่งเป็นอาการฮอใหญ่ แต่ว่าไซส์ ชุดไฟเนี่ยก็คือเป็นชุดไฟของ 450 ก็ ถูกใจละลำนี้ เดี๋ยวจะ modify ให้หล่อนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะได้ Devil 420 ลำนี้ ผมไม่ขายละ <laughs> ไม่ขายแล้วนะฮะ เอาไว้บินโปรโมทดีกว่า แล้วก็ ตอนที่ผมถ่ายเนี่ย ตอนที่บินน่ะผมใช้โทรศัพท์ถ่ายนะครับ ภาพคลิปเนี่ยอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ นะครับ ผมกำลังจะออกแบบหมวก ที่ผมใส่อ่ะ แล้วก็มีสามารถที่จะเอากล้องตัวนี้ไปติดบนหัวได้นะครับ เดี๋ยวผมจะต้องทำเพราะว่า เพราะว่ามันจะได้พอดีผมไปไหนคนเดียวอย่างเงี้ยผมจะได้ถ่ายได้ด้วยนะครับ ซึ่งผมจะไม่ต้องเฮ้ยน้องถ่ายคลิปให้หน่อยเฮ้ยไอ้นี่มาถ่ายคลิปให้หน่อยไม่ต้องนะครับ ก็จะต้องติดกับบนหัวเลย ผมเลยทำไม่ได้เดี๋ยวผมกำลังออกแบบอยู่นะฮะอาจจะเป็นตัวคาดติดกับแปะกับหน้าผากอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ อ่ะสำหรับในวันนี้ผมก็ ขอลาไปก่อนอย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็มันจะมี 420 เข้ามาอีกหนึ่งลำ ติดกล่อง H1 นะครับเดี๋ยวจะติดตั้งแล้วก็รีวิวบินส่งงานลูกค้าไปแล้วก็มี ในส่วนของ ตัวทารอตที่เปลี่ยนวิทยุเป็น T6 ออนไลน์นะครับเดี๋ยวจะสลับสับเปลี่ยนกันแล้วก็ส่งให้ลูกค้าไป แล้วก็จะมีตัว ฮิวอี้ นะครับติดเป็น GPS อีกลำหนึ่งนะครับเดี๋ยว ตอนนี้ก็หมดแล้วนะฮะก็ไม่มีอะไรแล้ว สำหรับในวันนี้เดี๋ยวคราวหน้าเนี่ยเดี๋ยวจะทำ basic พื้นฐานด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มมา 420 นะมาฝึก hop ฝึกอะไรให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ อาจจะมี Forza สลับกับเจ้าตัว Devil 420 กันบ้างนะครับ สองลำนี้ผมหายากแล้ว Forza ลำหนึ่ง420 ลำหนึ่งจบ นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ